มาตอนเย็นก่อนนอนบ้าง ถ้าเราล้างหน้าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะบำรุงครีม คนผิวมันบำรุงอะไร คนผิวแห้งบำรุงอะไร รองพื้นแต่ละรุ่นแต่ละเบอร์แต่ละยี่ห้อมันไม่เหมือนกันเลย เราเทส หายไปพักนึงแล้ว ก็มันติดขึ้นมาอีกละ ก็คือน้ำตาลดำน้ำตาลส้ม วางให้เหมาะเวลาทาตาเนี่ยก็คือตาจะตก ตาตกยังไงก็คือหางตาต่ำกว่าหัวตา ตัวถ้าเราแต่งหน้าตัวนี้ อะไรเลย เวลาถ่ายรูปแล้วโหปังมาก
ครูอิ๋วน่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าได้เทคนิคการแต่งหน้าใหม่ๆนะคะ แล้วก็ได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะ เป็นตัวของตัวเองค่ะ
ครูอิ๋วเป็นแบบเหมือนไอดอลในดวงใจที่ สอนให้แต่งหน้าในใน วิดีโอในเพจ
ประสบการณ์ไปเรียนแต่งหน้าหลายๆที่มาและที่นี่ครูอิ๋วแบบสอนเป็นกันเองแล้วก็สอนให้แบบทุกขั้นตอน
รู้สึกประทับใจมากๆเลยค่ะ
ชอบค่ะชอบมากเลยค่ะ
นี่ก็อยากจะขอบคุณครูอิ๋วที่เปิดโอกาสให้เราได้แต่งหน้าในหลาย ๆ สไตล์ที่เราชอบนะคะ แล้วก็อยากจะฝากถึงคนที่ จะมาเรียนนะคะ มาเรียนได้เลย แล้วคุณจะรู้ว่าคุณไม่ได้สวยแค่นี้ คุณสามารถสวยได้อีกค่ะ